มื้อค่ำยามแลง
อะไรอะไรมะกอก
มาดูเมนูอาหาร
ไม่รู้ใครเอามาล่ะใบนี้พี่เอามาเหรอ
ที่ที่ซื้อมา มาดูเมนูอาหารของ มื้อค่ำยามแลงกันเป็น
อยู่ข้างบ้าน เขาโค่นลงโอ้ยพ่อเก็บไปขาย
ผัด ผักกูดหมูสับ แล้วก็เป็น
พ่อเก็บยอดนี่เราไปขายได้
นี่เลย อันนี้ผักพรีเมียม
ได้ตั้ง
ตัวนี้พรีเมียมนะครับ
ร้อยสองร้อยบาท
ดอกข่า ไม่ใช่ว่าจะได้กินง่ายๆนะเนี่ย ตั้งแต่เดินตลาดนี้มาเพิ่งเห็นครั้งแรกเลย ก็เลยจัดมาเลยดอกข่า
โอ้ยเย็นจังเลย
แล้วก็ มะเขือ อันอันนี้ อันนี้ใบอะไรนะ
ใบมะกอก
มะกอก
ยอดมะกอก อืม
ซื้อมาจะได้
โอ้ยไม่รู้จักเลยนะ
ไม่รู้ซื้อมาก่อนอ่ะ เห็นแปลกๆอ่ะ
อยู่บ้านป่าบ้านดงแท้ๆมาทำ
แล้วก็เช่นเคยครับ น้ำพริกสุด เด็ดของเรา ปลาร้าต้มสุกบีบมะนาว
อืม
ความเข้มข้นไม่ต้องห่วง อัน อันนี้ไม่ใช่แตงกวาธรรมดานะ เป็นแตงกวาดอยอ่ะ ไอ้ลูกใหญ่ๆอ่ะ
บ้านโฮมาแต่งซัง
อ่า คนเหนือฮ้องมะแตงซัง แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำพริกหมูสับของพ่อ
แกงแกงซังเลย
อันนี้
ใช่เหรอหมูสับเหรอ
อันนี้ของพ่อ อันนี้เป็นน้ำพริกหมูสับ สูตรพ่ออีกแล้ว
น้ำพริกหมูสับอันนี้นะ
เมนูวันนี้ก็จัดหนักเหมือนเดิมครับ ดอกคา
โชว์อะไรเนี่ย
แบบนี้นี่คือแบบ พรีเมียมแบบ เขาเรียกอะไรนะ ชนบท ชนบท
พรีเมียมของใคร
ของเราไง
อืม ไม่ใช่
มาดม
น้ำพริก
อันนี้หน่อย
น้ำพริกแดงแป๊ดแต่เขาเห็นเขาจะอยากกินกับลูกอะไร
มันไม่เผ็ด มะเขือ มันไม่ได้เผ็ดอะไร แดงก็จริงแต่มันไม่เผ็ด
เอานึกว่าจะกินอันนี้
นี่ อันนี้ อันนี้ หมูสับ หมูสับ อันนี้เป็นสูตรพ่อ สูตรพ่อ อ่ะ อื้อหือ แตงกวาหน่อย
โอ้ยเย็น
อันนี้ อันนี้ อันนี้
นี่อะไรคะ
นี่เป็นยอดมะกอก
มะกอกแบบนี้หรือเปล่า
อืม เปรี้ยวๆ ใส่เลย
หรอรสชาติมันเปรี้ยวๆเหรอ
ไป
อ๋อเป็นแต่แซ่บแท้ อ่ะ
อืม